วีโก้เครื่องเสียงสายบันเทิงวันนี้จัดให้แพ็คคู่อีกแล้วจ้า สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับน้องเอิญเอิญอีกแล้วเด้อวันนี้นะคะ เราอยู่กับรถรุ่น Toyota VIGOCHAMP 2.5E PRERUNER นะคะ ปี 14-15 เนาะราคาขายอยู่ที่ 490,000 บาทนะจ๊ะ 6 เดือนแรกเอาไปผ่อนแค่ 2,999 บาทเท่านั้นเนาะหลังจากนั้นตั้งหลักตั้งตัวไปแล้วเอาไปผ่อนอยู่ที่ 10,000 บาททวนๆครับผมเดี๋ยวพาดูรถเลยจ้า กระจังหน้าเหมือนกันนะคันนี้ แล้วก็เดี๋ยวจะบอกความต่างดีกว่าเอาง่ายๆก็คือแม็กนะคะ เป็นล้อเดิมกับล้อใบพัดติดรถมา อ่ะ <laughs> เปิดสองข้างเลยทีนี้ ข้างในเนาะคันนี้เลขไมล์200,000นะจ๊ะ มีหน้าจอหัวเกียร์ไทเทเนียมนะตีตู้มาแบบนี้ น็อตซอกเดิมๆครับผม แต่ว่าคันนี้ตีลำโพงด้านข้างมาด้วยยังไม่เรียบร้อยเนาะยังไม่ได้เก็บงานเลยต่างกันตรงที่ไม่มีหน้าจอนะคะ ข้างหลังเป็นแบบนี้เดี๋ยวน้องเอิญจัดการให้นะครับผม เดี๋ยวให้ช่างแบบว่า รีปกติต้องถ้าเป็นบ้านต้องใช้คำว่า renovate เนาะ รถนี่ไม่รู้จะใช้คำว่าอะไรเอาเป็นว่าเดี๋ยวแปลงโฉมให้สวยๆเลยนะจ๊ะน้องเอิญนะคะมีลิงก์ไลน์เบอร์โทรนะคะปักหมุดอยู่ด้านล่างแล้วสำหรับช่องทาง YouTube Facebook อยู่ด้านบนกดแสดงเพิ่มเติมเลือกทักเลือกโทรมานะคะถ้าสนใจเนาะ TikTok ขอฝาก2ช่องทางด้วยกันนะคะ SCC Motor SK SCC Motor 2 นะคะเบอร์โทรจะอยู่ใต้คลิปโทรได้แอดไลน์ได้แล้วก็ต่างจังหวัดไม่ต้องมานะคะบริการทำสัญญาถึงที่ส่งรถให้ฟรีถึงบ้านจ้าบ๊ายบาย